ที่กรุงเทพมหานครนะฮะนักธุรกิจสาวเธอออกมาร้องเรียนกับพี่เอกสายไหมต้องรอดว่าโดนหมอดูซินแสคนหนึ่งนะฮะปูยี่ปูยำคือมีอะไรกับเธอเพราะอ้างว่าทำพิธี
ครับ
แล้วก็หลอกเอาเงินไปสิบสี่ล้านบาทครับ
โอ้โฮ
นักธุรกิจสาวอายุเพียงแค่สามสิบปีเล่าเหตุการณ์ย้อนไปนะว่ารู้จักหมอดูคนนี้เมื่อปีหกสี่ผ่านทางสื่อโซเชียลครับแล้วก็มีการดูดวงผ่านโทรศัพท์ซึ่งตอนนั้นบอกแม่นยำมาก
อืม
หลังจากนั้นเองปีหกห้าช่วงต้นปีเธอซื้อบ้านย่านดอนเมืองก็เลยให้หมอดูคนนี้มาดูฮวงจุ้ยที่บ้านนะฮะหมอดูทักว่าตัวเองมีหน้าตาหมองคล้ำเหมือนถูกคุณไสยเธอก็บอกหูอาจารย์แม่นอีกแล้วเพราะว่าเหมือนเธอถูกคุณไสยจริงๆเธอเหมือนชอบฝันเห็นสิ่งลี้ลับหมอดูก็เลยรีบบอกเลยฮะว่าให้รีบแก้แก้นี่คือไปเปลี่ยนเป็นชุดนอนฮะ
เออ ครับ
จากชุดธรรมดาให้แก้ผ้าแล้วไปเปลี่ยนเป็นชุดนอนและพอเข้าไปอยู่ในห้องนอนที่บ้านใหม่ของเธอมีพิธีสองต่อสองฮะคือหมอดูแซงทำเป็นสามีเข้ามากอดจูบลูบคลำแล้วเธอก็ให้อยู่นิ่งๆ
อืม
ตอนนั้นยังไม่ได้มีเซ็ก
ครับ
นะตอนยังไม่ได้ล่วงละเมิดซึ่งพอสักพักหมอดูบอกทำพิธีเสร็จแล้วเนี่ยก็มีการมาลองเช็คอาการว่าหนึ่งเดือนเนี่ยเธอดีขึ้นไหมเธอก็บอกไม่ดีขึ้นนะฮะหลังจากนั้นเองปุ๊บหมอดูก็ล่อลวงฮะให้ทางผู้เสียหายเนี่ยเข้าไปที่สำนักที่กาญจนบุรีนี่และพอเข้าไปที่สำนักนะฮะก็มีการทักเธอว่าอ๋อสามีนอกใจใช่ไหม
อืม
นี่ฮะซึ่งตอนนั้นพอเธอได้ยินปุ๊บเธอก็บอกเธอเสียใจมากอันนี้จริงไม่จริงเป็นเรื่องของเธอนะฮะแต่พอได้ยินเธอได้ยินอย่างนั้นปุ๊บเธอเสียใจมากแล้วหมอดูเองนะฮะก็พาเธอเข้าไปในห้องนอนในสำนักถอดเสื้อผ้าจนหมดโดยอ้างว่าจะลงของเพื่อเรียกสามีให้กลับมาฮะและในจุดนั้นเนี่ยมันก็แน่นอนพออยู่สองต่อสองพอถอดเสื้อและก็เธอบอกเธอเสียใจที่หมอดูมาทักว่าสามีนอกใจนะก็เลยเหมือนไปลงเอยมีอะไรกับหมอดู
ครับ อืม อ๋อ
นั่นคือครั้งแรกหลังจากนั้นเองครับหมอดูก็ยังมาทักว่าโอ้สามีกำลังหลงคนอื่นนะให้เธอมาทำพิธีบ่อยๆก็เหมือนกับว่ามันมีอะไรต่อเนื่องอีกมันไม่ใช่แค่ครั้งเดียวและเธอเนี่ยก็ต้องเสียค่าทำพิธีต่างๆนานานะฮะครั้งหนึ่งหลักเป็นหมื่นบาทรวมๆตั้งแต่ต้นปีหกห้าจนถึงปัจจุบันเสียหายกับหมอดูคนนี้ไปกว่าสิบสี่ล้านแล้วฮะ
ครับ อืม
และเธอก็ยังบอกอีกว่ามีผู้เสียหายกับหมอดูคนนี้นะผู้หญิงเนี่ยเป็นผู้เสียหายไม่ต่ำกว่าร้อยคน
ครับ
อลองฟังจากปากเธอเล่าเหตุการณ์หน่อย
ที่โดนแบบเราเนี่ย ที่แบบไปทำบุญแล้วก็สุดท้ายโดนหลอกโดนหลอกไปต้องไปมีอะไรกับเขาให้หลอกทำบุญเนี่ย คิดว่ามีมากแค่ไหนเท่าที่เราทราบ
หนูคิดว่าเป็นร้อยค่ะ
เป็นร้อย
นับร้อยค่ะ เพราะเขาทำมา ยี่สิบ ปีแล้ว
มีพฤติกรรมแบบนี้มาโดยตลอด
ตลอดค่ะ ทั้งน้องคนที่เขาทำงานด้วยกันอ่ะ เขาอยู่กันไม่ได้อ่ะ เขาต้องเวียนกันอยู่อย่างนั้นอ่ะ เพราะต้องคอยจัดตารางผู้หญิง วันหนึ่งสามคนสี่คน เข้าไปนอนกับเขาอ่ะ
เคยเจอกับผู้เสียหายคนอื่นไหม
ก็เพิ่งมาเคยเจอตอนหลัง คือเขาจะพยายามไม่ให้แต่ละคนเจอกัน
แล้วเคยได้ทักท้วงถามในเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันมาบ้างไหม
ก็เคยถามค่ะ แล้วเขาจะโวยวายเลย เขาจะโวยวายขึ้นมา
นี่อันนี้เธอร้องเรียนกับพี่เอกสายไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องฟังความอีกด้านฮะ
ครับ อืม
เราพยายามที่ติดต่อหมอดูคนนี้นะครับอยู่ที่ท่าล้อซอยห้าตำบลท่าล้ออำเภอท่าม่วงกาญจนบุรีฮะเราอยากคุยกับหมอดูนะเพราะหมอดูกำลังถูกกล่าวหานะ
อืม ครับ
เพื่อความบริสุทธิ์ใจฮะก็อยากให้เปิดปากแต่ปรากฏว่าไปที่นี่ปิดรั้วฮะปิดสนิทเลย
อืม
นะฮะแล้วก็ติดต่อหมอดูไม่ได้ชาวบ้านบอกว่าไม่รู้หมอดูไปไหนนะฮะ ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปถามชาวบ้านนะครับซึ่งบอกว่าเปิดสำนักนี้มาเป็นสิบปีแล้วนะฮะชาวบ้านเนี่ยบริเวณรอบๆนั้นไม่ได้ไปดูหมอกับหมอดูคนนี้มีแต่คนข้างนอกเข้ามาประจำ
ครับ
นะเห็นว่ามีดังลงดารามาด้วย
อ๋อ
นี่และหมอดูคนนี้นะฮะพอชาวบ้านรู้ว่าไปตรงกับข่าวที่มีผู้เสียหายมาร้องเรียนว่าถูกล่วงละเมิดและเอาเงินไปอีกสิบสี่ล้านชาวบ้านก็ตกใจเอ้าหมอดูคนนี้เหรอ
ใครเดินเข้าออกบ้านหลังนี้ไหม ตอนเนี้ย
ตอนนี้ไม่มีหรอกเพราะว่า
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีไม่มี
มีคนอยู่ไหม
มีคนเฝ้าอยู่
เป็นเป็นใครเป็นพระ
มีทั้งพระทั้งผู้หญิง
พระพระนี่เห็นบ่อยปะ
พระ
ถ้าเขาออกไปบิณฑบาตทุกเช้านะ
ออกไปบิณฑบาตทุกทุกเช้าอ่ะ
อ๋ออยู่นี่แหละเหมือนเป็น
ชาวบ้านก็ไม่ได้ยุ่งสูงสิงเลยอ่ะเพราะบ้านเขาก็รั้วสูงอ่ะใช่ไหมฮะแล้วเขาก็ไม่ได้มายุ่งกับชาวบ้านแต่กลายเป็นเสียหายอย่างนี้นะฮะก็เขาถ้าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมก็ให้ไปพิสูจน์ไปแต่
ครับ อืม ครับ อืม
ค่ะ
โอ้โฮ
หมอดูก็ยังไม่ได้มาเปิดใจเราก็อยากคุยกับหมอดูว่า
เออ
อืม
เรื่องมันเป็นยังไง
จะได้ฟังความ สอง ฝั่ง
ใช่
ถูกต้อง
อืม
เป็นไปตามกล่าวอ้างไหม
อ้าว